ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับตามเวลาปกติ สิบเก้านาฬิกาสู้มือสู้มือเดี๋ยวฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณสะก่อนพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ไม่ว่าสิเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube ทางแฟนเพจนะครับทาง หลายๆช่องทางนะครับขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนมื้อนี้ ก็ได้เวลาเวลาพ่อใหญ่อ้วนก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าถามว่าเฮ็ดหยัง มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิมาลาบเป็ดครับนี่ครับเป็ดเป็ดตัวบักใหญ่ น้องเพิ่นอยากสิครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากลาบเป็ดลองพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดให้กินแหน่พะนะว่า ก็เลยสิมาเฮ็ดลาบเป็ดซะเด้มื้อนี้
เอากลับตามไหม
เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาลาบเป็ดนะครับที่นี่การลาบเป็ดนะครับอันนี้เป็นหยังคือสิมี เป็ดมันบ่มีมันบ่มีตับนะครับผมก็เลยไปซื้อตับมาใส่ ตับกับกึ๋นเนี่ยผมไปซื้อมาแล้ว ที่นี่ ลาบเป็ดนะครับนะลาบเป็ดสูตรสารคามเนี่ย สิบ่ได้นั่นเด้ครับสิสับ สิสับลอกหนังออกซะก่อนนี่ครับลอกหนังออกให้หมดเอาหนังนี่ไปต้มนะครับเอาหนังไปต้มเอากึ๋นเอาเครื่องในนี่ไปต้มซะก่อน แล้วก็ ตัดปีกออก ตัดข้อออกนะครับตั้งแต่ข้อลงมานี่กระดูกไขสันหลังนี่เอาหมดนะครับเด้อ กระดูกไขสันหลังเอาหมดแต่ว่ากระดูกซี่โครงก็เอาถิ่มไปเฉพาะกระดูกเฉพาะกระดูกไขโค้งนี่ครับโค้งนี่ครับขันไขสันหลังทั้งหมดนี่เอา เป็นอย่างยังเอาขออธิบายจุดนี้ซะก่อน เพราะว่า มองแซบมันอยู่หม่องนี้พี่น้อง มองแซบมันอยู่หม่องนี้ครับ อยู่ไขสันหลังนี่แหละครับหม่องแซบมัน นี่แหละครับรีบหนังออกสิซะก่อน รีบหนังไปต้มนะครับเนาะ นี่แหละครับ อันนี้คือบอกซะก่อนว่า กระดูกซี่โครงนี่ซับเอาไปซับให้ละเอียดเลยครับเรามาลาบ มันสิแซ่บครับยิ่งเฮาเอาไปขั่วมืออื่นนี่หังสิแซ่บครับ เพราะว่าความมันความอร่อยมันสิอยู่ในซี่โครงนี่มันสิเป็นพวกกระดูกโครงไอ้ไขมันนะครับไขมันอยู่ในโครงนี่มันสิแซ่บนะครับ แต่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้คือ สูตรทางสารคามเขาเจ้าเฮ็ดจังซั่นนะครับ แต่ว่าทางอุบลก็ สับๆเราผัดนี่ครับบัดนี้แปลกอืมแปลกอีกแบบนึง ก็เคยเฮ็ดแล้วล่ะ บัดที่นี่สิบอกเครื่องซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีหยังแหน่ ก็มีใบมะกรูดข่านี่ครับแล้วก็สะระแหน่หอมเปรย์ชีผักหอมนะครับ ก็มี หั่นก็มีอันนี้ข้าวคั่วอันนี้พริกป่น อันนี้เกลือแล้วก็ผงนัวนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับนี่ครับบักพริกนี่ครับบักพริกเฮ็ดลูกโดดบ่ได้ซอยหรอกเอาไว้จังซี่ซะก่อนเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังซี่ซะก่อน บัดที่นี่พ่อใหญ่อ้วนสิขอเวลาขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนี่ไปลืบ ไปลืบหนังซะก่อนนะครับนะค่อยกลับมาพ้อครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่อีกเทียหนึงนะครับเนาะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับคือหนังที่เขาลืบบอกแล้วเนาะครับนี่เนาะหนังเป็ดนี่ครับนี่ที่ลืบบอกแล้ว เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ ที่นี่ก็เอาหนังตัวเนี้ยไปต้ม นะครับเอาหนังไปต้มผมพ่อใหญ่อ้วนต้มน้ำไว้แล้ว นี่ครับต้มเลย เนี่ยครับ บัดที่นี่เขาก็มาสับ เนี่ยแหละครับสับอันนี้เนี่ยครับเขียง สับแล้วครับบัดนี้ นี่ เดี๋ยวจังทะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อใหญ่อ้วนไปสับซะก่อน เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยครับไปฟักแล้ว อันนี้ส่วนเนี่ยเป็นส่วนของโค้งมันเลยครับแล้วนี่เป็นส่วนของเนื้อนะครับ มีอยู่สองส่วนบัดนี้ก็สิคั่นบักนาวเลยครับพี่น้องคั่นน้ำ เนี่ยบีบบักนาวใส่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือขั้นตอนในการเฮ็ดแล้ว บีบน้ำบักนาวใส่เอาน้ำข้าวมันออกซะก่อนครับ บีบบักนาวใส่ เป็ด เป็ดปักกิ่งเนี่ยกับเป็ดบ้านเฮาบ่คือกันเด้ครับ ขั้นตอนในการเฮ็ดนี่สิบ่คือกันก็คือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันบีบบ่ได้เนี่ยครับสังเกตบ่ เนี่ยครับมันสิบีบบ่ออกเนี่ยมันสิเป็นจังซี่เลยเนี่ยครับ มันสิบ่คือ มันสิบ่คือเป็ดบ้านเฮาเด้คันเป็ดบ้านเฮามันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวพอเอื้อนสิใส่เกลือจักหน่อย นี่ครับใส่เกลือคั่นครับ คั่นดีๆคั่นเพื่อหยังเพื่อบีบเอาน้ำออกครับน้ำข้าวนี่มันออก เนี่ยครับ เนี่ยครับถึงเขาสิปั้นจังไดก็สร้างได้ครับเด้อ เนี่ยปั้นจังไดก็สร้างนี่มันสิบ่คือเป็ดบาดเฮานี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ที่นี่เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็พยายามคั่นโดนๆนะครับคั่นโดนๆ คั่นเป็ดบ้านเฮานี่สิบ่เป็นจังซี่เด้ครับเป็ดบ้านเฮามันสิมันสิบ่มันหลายปานนี้ มันสิปั้นง่ายกว่ากัน เนี่ยครับปั้นน้ำนี่ออกได้ครับว่าปั้นน้ำออกให้หมดเนี่ยครับ พยายามปั้นน้ำออก เนี่ยครับ เนี่ยครับปั้นออกดีๆครับ ปั้นแล้วเอานี่ไปต้มนะครับนะเนี่ยก้อนนี้แหละก้อนนี้แหละเอาไปต้มต้มให้สุกครับเดี๋ยวนี้ก้อนหนึ่งแหละ ก้อนหนึ่ง แต่เบิ้งได้ครับเด้อมันสิมีเคล็ดลับของมันอยู่หั่นล่ะตัวอยู่อ้วนสิเฮ็ดให้เบิ่งก็เบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ นี่ละคั่นไปบีบไป เดี๋ยวไปเบิ่งแก๊สเด้อแก๊สหมดบ่ คอยลงคอยลงแท้ เฮ็ดแล้วบ่ล่ะนี่ นี่ครับ ปั้นออกดีๆจังซี่แหละครับ ไว้ว่าก็สิปั้นไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวปั้นแล้วพุ่นล่ะจังมาพ้อกันพี่น้อง เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องแล้วล่ะครับเนี่ย ปั้นจังซี่แหละครับพ่อใหญ่อ้วนเอาไปต้มแล้วบางส่วนเหลืออีกสองก้อนไว้เบิ่งน้ำนี่สำคัญเด้อครับบัดนี้เนี่ยน้ำสำคัญที่สุดอย่าสะถิ่มเด้อครับเด้อ สิแซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับหม่องนี้แหละครับเนี่ยอย่าถิ่มเด็ดขาด ถ้าเบิ่งว่าพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดจังไดนะครับ เดี๋ยวนี่ไปต้มซะก่อน ต้มให้สุกครับบัดนี้ก็สิ เอาหนังมาซอยแล้วครับบัดนี้ หนังคือสิสุกแล้ว นี่ครับ เอานี่มาซอยไว้ใส่ลาบครับบัดนี้ เบิ่งเด้อครับเด้อพ่อใหญ่อ้วนสิเฮ็ดให้เบิ่ง ซอยทวดทวดมึงนะครับเด้อ เฮ็ดลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิโดนจักหน่อย เพราะว่ามันนั่นมันนี่นะมันหลายอย่างถาประกอบกันหลายอย่างครับมันก็เลยสาก เอา เอาไว้ซะก่อนให้มันเย็นซะก่อน ร้อนหลายก็บ่ไหว เนี่ยครับปล่อยให้เย็น เอานี่ซะก่อนนี่นี่ขืนครับขืน ผันบ่ใส่ผันบ่แซ่บนี่ล่ะ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง เนี่ยครับ เป็ดตัวเดียวคือหลายแถบปัจจุบันเนี่ยผมซื้อมาโดยเฉพาะครับมันก็เลยหลาย นี่เขาเจ้าขายเป็นแพ็ค นี่ครับใกล้แล้วแล้ว ครับก็ใส่ลงไปครับ ซอยใส่ไปน้ำกันนี่ละ อันนี้ไว้จะกิน นี่ครับหนัง หนังมันหนาดีครับเป็ดปักกิ่งนี่มันหนังหนามันบ่คือเป็ดบ้านเฮา แต่ว่ามันก็มีส่วนง่ายส่วนยากอยู่ในตัวของมันเองนี่ล่ะคันเฮ็ดบ่เป็นก็ เฮ็ดกินบ่เป็นคือกัน มันก็บ่แซ่บคือกัน เฮ็ดแล้วแล้วมื้ออื่นอุ่นเด้อครับเด้ออุ่นมื้ออื่นกินบ่หมดอุ่น ยิ่งอุ่นโดนเท่าใดยิ่งแซ่บครับสูตรของยายอ้วน ใกล้แล้วล่ะครับ นี่ตูดมันนี่ เสียจังไดตูดนี่ ใส่ต้องกันนี่ละ หลายเสียหลาย โอเคแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ทาเดี๋ยวรอครับนี่กำลังเดือดนะครับ รอเนื้อเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับรอให้เนื้อสุกแล้วแล้วก็จังเบิ่งต่อนะครับเนาะบอกไปเลยสวดกันเลยนี่แหละครับพี่น้องพ่อใหญ่อ้วนต้มเรียบร้อยเนี่ยครับสุกแล้ว
สวัสดีค่ะ จากผู้สาวท่อบอเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาแวะ
เนี่ยครับบัดนี้พ่อใหญ่อ้วนเสียวมาตำเลยครับเอามาตำ
บ้านพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นกำลังเฮ็ดลาบเป็ดสูตรสารคามพอดีเลย ได้โอกาสก็เลยขอถ่ายทำกับเพิ่น
ขอแจมขอแจม
ขอแจมขอแจมกับเพิ่นนะคะ เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่อ้วนไอ้ขี้โผใหญ่อธิบายให้ฟังเด้อค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นสูตรบ้านเพิ่น
กลางสี่ละครับก็มีเครื่องเนี่ยเครื่องก็จังเห็นนี่ละเนี่ยเจ้าเบิ่งเอาหอมสะระแหน่ผักชี
นี่เด้อค่ะ ค่ะ ก็มีหอมสะระแหน่ก็มี
เออ ตะลูกโดดแล้วก็
ค่ะ
ชูรสเกลือ เอ่อพริกป่นข้าวคั่ว
พริกป่นข้าวคั่ว
แล้วก็นี่ก็คือเอานี่ไป
เครื่องลาบธรรมดาค่ะ
เอาไปลวกเอาไปต้มให้เปื่อยแล้วก็มาซอยครับใส่ แต่ว่าสำคัญอีหลีมันอยู่หม่องนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หม่องนี้พี่น้องมันบ่ได้อยู่หม่องอื่นดอก
ฟังเอาเด้อค่ะ
พ่อใหญ่อ้วนสิตำซะก่อนตำแล้วแล้วนี่ก็
เอาฟังเอา ตำจังได๋คะ
เนี่ยเนี่ยตำมันสิล่ะ
อ๋อมันสิมีสองอย่างเลยค่ะ
เนี่ยตำครับ
อีกอย่างหนึ่งพวกหนังพวกหยังเพิ่นก็ซอยเอา อีกไอ้พวกที่มันเป็นกระดูกเพิ่นเอาหมดซุอย่างเลย
นี่ครับพี่น้องบัดนี้
เพิ่นบ่ได้จกเด้ค่ะกระดูกเพิ่นก็สับมุนๆมึงที่ละค่ะ
หลังจากเฮา ตำเรียบร้อย เนี่ยครับ
นี่ค่ะ
เอามาตำมันสุกแล้วครับบัดนี้
เพิ่นตำ
ถ้าเบิ่งนะครับว่าขั้นตอนสำคัญคือตรงนี้เด้ครับเนี่ย
จนละเอียด นี่ค่ะ
น้ำมองเนี่ยเฮาเอาน้ำนี่ไปลวก ให้พอดีเลยนะครับแล้วพอดีครับคิดว่าสิเอาหน่อยเอาหลายส่ำใดนี่ล่ะพอดีเอาเบิ่งครับเบิ่งตามไป พอยี่อ้วนก็สิ
ขอเบิ่งนำเด้อ นี่ค่ะ
เอาไปล้วน
นี่ค่ะขอขอเบิ่ง
ก็ใส่น้ำตามคิดว่าพอดีเลยครับ
นี่ค่ะ มันก็มีต้มน้ำนำ
เนี่ย คิดว่าพอดีเดี๋ยวจะใส่หลาย เอาน้ำใส่ครับแต่เอาน้ำข้าวต้มนี่แหละเนี่ย
เอาน้ำซุป
น้ำซุปนี่แหละใส่กะว่าพอดี กะว่าพอดีเด้อครับนะกะว่าพอดี
เอาเอาขึ้นอีกสิ
นี่
ยกออก
เนี่ยครับกะว่าพอดี เอาไปใส่หล่อสิพอดีเลย นะครับมันสิสุกครับ
กะว่าพอดี เพิ่นก็เอาน้ำสต๊อกไปเนี่ย ไปคน คนใส่กับกระ คนใส่กับหยัง อันนั้นในน้ำน่ะมีหยังแหน่ พ่อใหญ่อ้วน
ก็น้ำกับเขาบีบออกจากกันแล้ว
อ๋อน้ำบีบออกจากไอ้ที่ซับไว้นะคะเพิ่นปั่นเอา
อืม
เพิ่นบีบปั่นเอาบักนาวอะ นาวขยี้ขยี้บ่
เนี่ยครับคือว่าน้ำเนี่ยเขาเอาพอดีเขากะพอดีเลยครับ เนี่ยครับน้ำ
มันสุก
บัดที่นี่เขาเอาน้ำนี่แหละครับมาเทใส่ในนี่นะครับเทใส่ในนี่
ค่ะ
เนี่ยครับมันสิพอดีจะสับไปใส่หลาย หรือจะใส่หน่อยเนี่ยครับ
อืม
น้ำนี่สำคัญดีครับแซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับน้ำนี่แหละ
สต๊อกปรุงปรุงแล้วติพ่อใหญ่อ้วน
บัดนี้ก็รอให้เย็นจักหน่อยครับรอให้เย็นจักหน่อยเฮาก็ปรุง
อืม
เนี่ยครับ
เป็ดตัวหนึ่งเด้อค่ะ
เอาใส่ ใส่ผงนัวครับ
ใส่ผงนัว
ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่บ่เป็นหยัง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เกลือ เกลือพอใหญ่อ้วนใส่ไปแล้วรอบนึงแต่ว่าก็ใส่อีกนิดเดียวบ่ต้องใส่หลายซีมเบิ่งซะก่อนนะครับ
ใส่เกลือ ค่ะ
ลาบเป็ดห้ามใส่น้ำปลาสูตรสารคามบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้ครับเพราะว่ามันสิคาว ใส่พริกครับ นะครับง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ยากจักเม็ด
คนคน
บัดนี้ใส่หยังบัดนี้นี่
ใส่พริก
ใส่พริกข้าวคั่วจะพอใส่เด้อครับให้มันเย็นๆจักหน่อยก็จังใส่
อืม เอาทั้งกระดูกหมดก่อนพ่อใหญ่อ้วน
นี่ครับ หลังจากเขาใส่แล้วเขาก็ใส่หนังครับบัดนี้ ใส่หนังกับตับกับกึ๋นนะครับเนี่ยมันสิเป็นตะกินขึ้นมาเลยพี่น้องเห็นบ่ แซ่บเลยครับสูตรสารคามเป็นแบบนี้ครับ มื้อนี้บ่แซ่บหรอกครับแต่ว่ามื้ออื่นเอาไปอุ่นนี่สิแซ่บมากๆเลยครับ
อืม
บัดที่นี่ ใส่หอมลงไปครับอย่าเฝ้าใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นแน่แล้วล่ะให้ใส่ข้าวคั่วซะก่อน
ใส่
ก็ได้บ่เป็นหยัง นี่แหละครับ ข้าวคั่วก็ใส่หลายแซ่บหลายคือกัน
ใส่ข้าวคั่วหอมขนาดเนาะ
อืมหอมหวนขึ้นมาเลย
อืม
ข้าวคั่วก็คั่วคั่วเองได้ครับ
อืม
มันบ่คั่วเองบ่แซ่บสำหรับพริกนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดบ่เป็นหยัง เดี๋ยวซีมเบิ่งซะก่อน พ่ออ้วนว่าสิบ่เผ็ดเท่าใด
ใส่พริก
พ่ออ้วนเป็นคนมักเผ็ดตัวนี้ ใส่จักหน่อยกันเนาะ ผู้อื่นเขาอาจสิบ่กินก็ได้
บักบักนาวบ่ใส่บ่พ่อใหญ่อ้วน
ใส่ครับบ่ทันได้
อ๋อ
บ่ทันได้ใส่ครับ
นึกว่ามันบ่ใส่
ใส่ครับบ่ใส่บ่ได้ขาดบักนาวบ่ได้เด้มันสิบ่แซ่บ
อืม
เพราะว่าสิคนเอารสอื่นซะก่อนรสเปรี้ยวทีหลัง นี่ครับ
คนไปจะกินขนาดนี้
เฮ้ย เป็นตากินตัวสลัดสลัดข้ามเป็นตากินรส
ผู้สาวท่อบอกขอชิมหน่อยจักหน่อย น้ำลายไหล แซ่บแซ่บ
แซ่บมีจาง
ต่างอยู่ผู้สาวท่อบอกกินเข้ม
อืมไม่อ้วนกินจางมันก็เลยไปนำกันยาก นี่ใส่บักนาวไปครับ
อย่าสั่นเห็นผู้สาวท่อบอกว่าได้สั่นโดดบอกว่าอย่าเอิ้นจ้ะ
เดี๋ยวใส่เกลือจักหน้อย นี่ครับใส่เกลือจักหน้อยเพิ่นว่ามันจางว่าซั่นว่า
อืมใส่ใส่อันนี้อีกแน่เพราะว่าเมื่อกี้
บ่
เด้
นี่ครับ เอาละบัดนี้ซีมเบิ่งบัดนี้ซีมเบิ่งรสเราใส่ต้นหอมกระเซ็ด
นาวค่ะ
อีกจักหน่อย
นาวต้องใส่ประมาณสองหน่วย
อืมพอแล้ว อ้วนบ่มักเปรี้ยว นี่ครับใกล้แล้วล่ะครับใจเย็นๆใกล้แล้วแล้วล่ะบัดนี้
อืม
ต้องโดนตั้งดีเป็นชั่วโมงบ่ได้ครับเนี่ยพอยวนเฮ็ดเดี๋ยวนี้คลิปนี้เป็นชั่วโมงก็ว่าจะตัดให้เหลือแค่นี้ล่ะ
แต่แซ่บเนาะ
แซ่บครับนี่แหละครับ
อืม นี่ลาบเป็ดสูตรสารคามร้อยเอ็ด
สูตรสารคามครับอันนี้มันบ่ทันได้แซ่บหรอกครับมื้อนี้
ถ้าแม่นอุบลสิแบบหนึ่งค่ะ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่แซ่บแท้แน่นอนเดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
นี่พี่น้อง
ต้องคั่วขัวมื้ออื่น ขอ
เนี่ยครับ
ขอขอเบิ่งคัก
ลาบเป็ดสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับลาบเป็ดสูตรสารคามเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็เฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้ยาวแหน่จักหน่อยก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิลาไปซะก่อนนะครับ
ๆขอผู้สาวทบไทยนำแหน่ค่ะ
มื้อนี้สวัสดีซะก่อนเด้อครับเด้อ
โอ้ เป็นตากิน